โดนขุดเพียบย้อนวีรกรรมดราม่า P9D พบประวัติมีปัญหากับคนในวงการเพียบ ตกเป็นประเด็นร้อนอีกครั้งสำหรับ P9D แรปเปอร์หนุ่มชื่อว่านุ้ยกิติรวงพึ่งหลวง ปัจจุบันอายุ 37 ปี เป็นแรปเปอร์แนว old school ส่วนชื่อในวงการฮิปฮอป P9D มาจากคำว่าป๊อกเก้าเด้ง ซึ่งมีความหมายว่ากินรอบวง จึงนำมาย่อคำให้กลายเป็น P9D ส่วนจุดเริ่มต้นการทำเพลงเกิดขึ้นเมื่อปี 2547 P9D เริ่มฝึกทำเพลงเป็นของตัวเองสำหรับวีรกรรมของ P9D ล่าสุดเริ่มจากการที่ P9D ได้โพสต์ข้อความว่าพระตุ๊ดเพิ่งสึกออกมาแฉวงการพระตลกดี และวงการผมไม่นิยมจุดๆกัน และก็ยังได้โพสต์ข้อความอีกว่า ตัวเองไม่ได้มีปัญหากับตุ๊ดมีเพื่อนเป็นตุ๊ดเยอะแยะ แต่ไม่มีใครแกล้งเป็นพระ ซึ่งหลายคนมองว่าแซะแพรรี่อดีตพระไพวันและเป็นการเหยียดเพศเลยทำให้ทัวร์ลงจนต้องลบโพสต์ ก่อนต่อมาเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษว่าไม่ได้มีงานมากดดัน ไม่ได้มีค่ายมากดดัน บทเรียนครั้งนี้จะจำเอาไว้ต้องขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้อง ตนมีเพื่อนพี่น้องเป็นตุ๊ดเยอะแยะและอาจจะใช้คำพูดให้เข้าใจผิดเหมารวม ตนไม่ได้ตั้งใจ ตนแค่ปั่นก็แค่นั้นเอง ไม่ได้นึกถึงผลกระทบที่ตามมา ขอให้ทุกคนให้อภัยตนด้วย และหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเลยทำให้ทัวร์ลงอีกรอบ ซึ่งก่อนหน้านี้ P9D เคยตกเป็นประเด็นร้อนกับสไปซ์ ศุกลวัฒน์ศิลปินรุ่นน้องเจ้าของเพลงดัง เมื่อสไปซ์ได้โพสต์ข้อความว่าเพลงเอื้อนๆที่ว่าไม่ดีเลี้ยงผมจนโตมาน่ารัก และ P9D ก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าเก่งมากครับสไปซ์ส่วนเพลงผมที่ว่าแรปหน้าเบื่อเดิมๆได้รางวัลแรปเปอร์แห่งปีด้วยครับ เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าขิงได้แม้กระทั่งเด็ก เลยทำให้แฟนคลับของสไปซ์เข้าไปต่อว่า P9D ทำให้เขาไม่พอใจจึงได้โพสต์อีกว่าบ่ายโมงก็แล้ว FC สายเอื้อนยังหลอนกันไม่เลิก และทางสไปซ์ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรดราม่าดังกล่าวก็จบลง และในปี 2561 ก็ได้เกิดดราม่า P9D ทะเลาะกับติ่งเกาหลี โดย P9D ได้โพสต์ด่าติ่งเกาหลีว่าไร้สมองบ้าผู้ชายไปวงการไหนวงการนั้นตายหมด จนเกิดกระแสแฮชแท็กโตไปไม่นุ้ยกิติคนจริง และ P9D กับสมองที่หายไปขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ทีเดียว 3 แฮชแท็กรวด และ P9D ก็ได้แคปรูปติ่งเกาหลีมาประจานก่อนที่จะโพสต์รูปเท้าประกบกันขอโทษจนศิลปินรุ่นพี่อย่างกอฟักกิ้งฮีโร่ต้องออกมาเตือนสติว่าให้หยุดทำร้ายคนอื่นและตัวเอง สุดท้าย P9D ก็เลิกเล่นทวิตเตอร์ไปนานถึง 4 ปี และในปี 2563 P9D ได้ผิดใจกับยังกูและยังโอมสำหรับความสัมพันธ์ของทั้ง 3 ได้พบปะตามงานต่างๆ และเคยถ่ายรูปร่วมเฟรมกัน ซึ่งหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่ยังกูและ P9D ออกมาประทะคารมผ่านโซเชียล และได้มีการปล่อยเพลงของยังโอม ช่วงเดือนเมษายน ซึ่งหลายคนมองว่าทำเพื่อโจมตี P9D ที่กำลังเป็นประเด็นในตอนนั้น และในช่วงเดือนเดียวกันยังกูก็ได้ท้า P9D มาชกกับเขาในรายการ 10 Fight 10 โดยยังกูได้ให้สัมภาษณ์ว่าไม่พอใจที่ P9D ด่าแรปเปอร์รุ่นใหม่ตลอด หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวยังโอมได้ปล่อยเพลงใหม่โตไปไม่นุ้ยที่คนเชื่อว่าสื่อถึง P9D ซึ่งในปีเดียวกัน P9D ก็ได้ไลฟ์สดและยังได้พาดพิงถึงอิลสลิกที่เขาเคยมีประเด็นขัดแย้งด้วย โดยก่อนหน้านี้ที่อิลสลิกเคยทำเพลงประสิทธิ์ที่หลายคนมองว่าเป็นการดิสเครดิต P9D เลยเกิดเหตุการณ์ปล่อยเพลงดิสเครดิตกันไปมา ซึ่งทางด้าน P9D ก็ได้ปล่อยเพลงเจิกด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่าช่วงนั้นได้มีการปล่อยเพลงตอบโต้กันไปมาเลยทีเดียว นอกจากนี้ในปีเดียวกัน P9D เคยขัดแย้งกับแจ๊สชวนชื่น โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อ P9D กรณีที่เกิดศึกเกาเหลากับยังกูที่แจ๊สได้ไปโพสต์วิจารณ์ P9D ก่อนที่ P9D จะได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวว่า 20 ปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยเข้าไปยุ่งกับวงการตลกเลย แต่ที่ผ่านมามีคนในวงการตลกเข้ามายุ่งกับเขา และทางแจ๊สก็ได้เข้าไปคอมเมนต์แสดงความไม่พอใจในตัว P9D เกี่ยวกับพฤติกรรมของเขาพร้อมกับตั้งคำถามว่าทำไมต้องด่าคนอื่นทุกวัน ทำไมต้องรังแกเด็กก่อนที่แจ๊สจะลบคอมเมนต์ไป เรียกได้ว่าในตอนนั้นตอบโต้กันเดือดมาก นอกจากนี้ก็ยังมีดราม่าอื่นๆ เพราะว่า P9D เคยพาดพิงถึง BNK48 ว่ายิ่งนับวันยิ่งรำคาญ BNK48 ใครเป็นเหมือนผมบ้าง แถมยังคอมเมนต์อีกว่าพอมารุ่น 2 ปุ๊บยิ่งฉายแววตอแหล ตอแหลเท่ากับมักจะใช้คำผู้หญิงช่างพูดและแสดงกิริยาน่ารัก รวมถึงวิจารณ์คนรุ่นหลังว่าเด็กยุคหลังๆยึดมือถือมัน ยึดกระเป๋าตังค์มัน โยนมันทิ้งลงสี่แยกก็หาแดกไม่เป็นแล้ว